สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์ด่านซอมบี้ระบาดในโซนแรกที่ผมค้างเอาไว้ อยู่ในด่านดวงจันทร์ โดยเซตที่ผมจะเอาไปก็จะเป็นประมาณนี้ เซตนี้เลยครับ เซตตีซอมบี้ ก็มันเป็นโซนแรกนะ ไงก็ผ่านอยู่แล้ว แต่บอกเลยว่าสิ่งที่จะได้หลังจากนี้ก็คุ้มค่า งั้นไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ไป มันง่ายๆอ่ะ จริงๆรอเข้ามาแล้วปล่อยบามุดไปก็ได้นะ แต่นะ ค่อยๆเล่นกับเหยื่อไปทีละนิดแล้วกัน ใช้แค่ตัวตบซอมบี้ก็ชนะแล้วด่านเนี่ย หน้าที่หลักๆของเราก็จะมีแค่กดตัวแหล่เนี่ย กดไปกดมากดไปกดมา จนกว่าจะชนะก็แค่นั้นเอง เนี่ย ตัวแรของผมที่เอามา แทบทั้งหมดนะ จะเป็นตัวสังหารซอมบี้ทั้งหมดเลย มันจะทำให้เราฆ่าซอมบี้ได้ทันทีเลย โดยที่ซอมบี้เนี่ย ปกติมันจะตายก่อนหนึ่งรอบกลายเป็นศพ แล้วมันก็จะเกิดมาใหม่ เราก็ต้องตีมันใหม่อีกทีเพื่อให้มันตาย แต่ถ้าเรามี zombie killer เราฆ่ามันได้เลย แค่นั้นเอง แล้วก็ตัว super rare กดกดปล่อยไปเลยก็ได้ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว โอเค บลอสมาละ เจ้าหลุมศพ โหมดเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพื่อเป็นการเห็นหน้านะ จะฆ่าให้ตายก่อนจบบ้านแล้วกัน ตายละ ปล่อยบาฮามุดไปแล้วกัน จบ มันก็เคลียร์ อ่า ได้เหรียญตามา มือสังหารซอมบี้ อืม ซอมบี้ทุกด่านจะได้สิบกระป๋องแมวมา ถ้าใครเคลียร์เสร็จแล้วก็มาเก็บกันได้นะ อันนี้อัตรา drop สมบัติเพิ่มขึ้น อืม จริงผมเก็บสมบัติมาครบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะ อ่า นี่แหละ สิ่งที่สำคัญ พลังงานสูงสุดเพิ่มขึ้น ห้าสิบ อ่ะ อันนี้คุ้มอยู่นะ อืม ถือว่าเคลียร์ของโซนนี้ทั้งหมดแล้ว ปกติผมจะมีพลังงานอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ อ่า ตอนนี้ก็มี เจ็ดร้อยสี่สิบ ละ แต่ให้ดูเหรียญตาหน่อยสิ chapter ที่หนึ่ง มือสังหารซอมบี้ เคลียร์ด่านซอมบี้ระบาดทั้งหมดในจักรวรรดิแมว โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ